ใครที่ยังไม่ได้ซื้อกดทักเลยครับผมทักเข้าไปในกลุ่มนี้เลย สวัสดีเจ็ดร้อยกว่าคนด้วยทุกคนครับเจ็ดร้อยกว่าคนกดแชร์ให้พี่นัทหน่อยกดแชร์ให้พี่นัทหน่อยกดแชร์ให้กันหน่อยครับผมแชร์ไปแชร์ไปครับกดแชร์ให้กันหน่อยอ๋อซื้อแล้วโอเคครับผม ขอบพระคุณมากครับคุณพี่วารีครับผมอ่ามีคนทักแชทแล้ว ซื้อเลยเชื่อผมอย่าไปรอมันใกล้งานแล้วนะครับผมแล้วก็ขอกล่าวขอบพระคุณนะครับสำหรับ ต้องขอกล่าวขอบพระคุณสำหรับท่าน ที่มีอุปการะคุณนะครับผมก็คือเจ้าของโชว์ที่พวกเราได้นำมาโชว์กันนะครับ เจ้าของโชว์ที่พวกเราได้นำมาโชว์กันเนี่ย นะครับผมเป็นโชว์จากทางภาคใต้นะครับที่สาวๆได้ซ้อมกันทุกคนก็คงจะได้เห็นอยู่เบื้องต้นบ้างนะครับผมขอกล่าวขอบพระคุณนะครับผู้ช่วยรองศาสตราจารย์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับเฉลิมพลจันทโชตินะครับอาจารย์ประจำหลักสูตรนาฏศิลป์ศูนย์วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมานะครับเราได้ขออนุญาตท่านก็ได้นำมา ได้ได้อนุญาตให้พวกเราได้นำโชว์นี้มาโชว์นะครับโชว์นี้ก็เป็นของสาวภาคใต้นะครับ วันนี้เล่นนำดงครับเล่นนำดงครับผม ครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมพลนะครับจันทโชติอาจารย์ประจำหลักสูตรนาฏศิลป์นะครับศูนย์ ศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีเอ่อนครศรีธรรมราชนะครับต้องขอโทษด้วยนครศรีธรรมราชนะครับ ที่อนุญาตให้นำโชว์ของท่านมาทำการแสดงในงานนี้นะครับผม นะครับ เนี่ยทุกคน สุดขอบฟ้าตามหารักเนี่ย ขนาดเนี่ยทุกคนยังไม่ซื้ออีกเหรอ เนี่ย เขาน่ารักกันขนาดนี้ทุกคนยังไม่ซื้ออีกเหรอ หึ เพราะฉะนั้นต้องซื้อครับทุกคนครับ เชื่อผมผมขอให้ทุกคนซื้อ นะครับ เมื่อวานนี้ก็โชว์กันแบบว่าซ้อมโชว์กันแบบโอ้โหหูหลับตับไม่ค่ะก็สาวๆบ่นไปแล้วว่า เท้าพองอ่ะ คือมันคือเรื่องจริงๆคือว่า มันยังไงดีทุกคนในบางครั้งบางทีอ่ะเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเอาแค่นี้ก็พอ แค่นี้แค่นี้โอเคแล้วแต่ด้วยความที่ศิลปินบ้านบารมีเนี่ยพวกเราต้องการให้ ให้งานอ่ะมันออกมาดีและมันออกไปสู่สายตาท่านผู้ชมอย่างมีคุณภาพทุกคนนะทุกคนผมกล้าพูดเลยว่าศิลปินทุกคนรวมแม้กระทั่งนุ่น ที่เป็นคนสอนไทยเอ่ยที่เป็นคนสอน พูดคำเดียวกันเลยว่า เอาอีก ไปอีกลุย เอฟ ซี ต่างแดนทำงานก่อนนะคะสู้ๆครับพี่วารีคือทุกคนพูดว่าเอาอีกไปอีกลุยเต็มที่เต็มร้อยไม่มีใครอ่อมเลยเพราะฉะนั้นถ้าถ้า ทุกเราตั้งใจทำอะไรเราขอแค่ทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ย ทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ย สนับสนุนแล้วก็ support พวกเราซื้อไม่เป็นทักแชทเลยครับผมคุณพี่ไดโนทักแชทเพจนี้เลยครับทักแชทที่ผมไลฟ์สดนี่เลยทักแชทเลยครับผม ต้องเอารูปนั้นอ่าโปรโมทกำลังกำลังทำอยู่ครับผมกำลังทำอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยรูปออกไปนะครับเดี๋ยวกำลังทำอยู่รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมรอสักแป๊บหนึ่ง ใครซื้อตั้งแต่เดือนที่แล้วขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่สนับสนุนกับกลุ่มปิดของบ้านบารมีนะครับผม ช่วยกันทุกคนช่วยกัน ซื้อวันนี้เลยเชื่อผม เจ็ดร้อยกว่าคนตอนนี้ผมเชื่อว่ามีเป็นร้อยที่ยังไม่ได้ซื้อเพราะนั้นซื้อวันนี้เลย ซื้อที่เพจลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเลยครับผม ซื้อแล้วขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ ถูกต้องครับทำตามขั้นตอนแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกว่าต้องทำยังไงบ้าง นะ คุณพี่นารีสวัสดีครับ คุณปลาสวัสดีครับ หมดวันไหนครับหมดเขตวันที่ยี่สิบเก้ากันยาครับ ยี่สิบเก้ากันยาคือวันหมดเขตนะครับไม่ต้องบอกก่อนยี่สิบเก้ากันยาคือวันหมดเขตนะครับเพราะฉะนั้นรบกวน จัดการเลยนะครับผมซื้อกันเลยไม่ต้องรีรอร่ำไรจัดเลยครับผม ซื้อแล้วอนุมัติเร็วมากถ้าคุณซื้อวันนี้อนุมัติเร็วแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีเลย confirm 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 พี่แนทหนูลืมใส่ชื่อเฟซ ที่สลิป ชื่อเฟซไม่จำเป็นครับหนูพลอยถ้าหนูพลอยทักแชทไป และหนูพลอยส่งสลิปไปถ้ามันเป็นสลิปจริงๆพวกพี่มีทางตรวจกันอยู่แล้วถ้าสลิปจริงก็คือได้เข้าได้เลยไม่ต้องเกี่ยวกับชื่อเฟซนะครับแต่ต้องใช้เฟซ ทักนะครับผมชื่อเฟซไม่เกี่ยวครับผม อนุมัติไวมากคุ้มแน่นอนจริงครับ อนุมัติไวมากคุ้มแน่นอนทุกคนฝากกดแชร์กับพี่แนทหน่อย หกร้อยกว่าท่านขอคนละหนึ่งแชร์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์กดแชร์หน่อยเร็วฝากกดแชร์พี่แนทหน่อย คนละหนึ่งแชร์ แอดมินอนุมัติเร็วมาก แล้วก็ในช่วงระยะเวลา ห้าพัน คนที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่มีข้อไหนเลยที่ที่เป็นมุมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร โดนตำหนิว่ารับช้าไม่มีเลยนะครับ อนุมัติไวมาก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องซื้อเลยนะครับ สวัสดีพี่พรศักดิ์ความไพศาลด้วยนะครับ วันเดี๋ยวงานไหว้ครูเจอกันนะครับพี่ เสียดายจังวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนหมอนัดผ่าตา ต้อเนื้อคงไม่ได้ดูสารยันคิดถึงมากมาเป็นก่อน เอ่อซื้อกลุ่มปิดดูย้อนหลังได้ครับผมนะครับ ซื้อกลุ่มปิดดูย้อนหลังได้ ใช่ไม่ถึงอาทิตย์อนุมัติไวมากนะครับ ถือว่าคุ้มมาก ผมขอให้ทุกคนซื้อนะทุกคน ถ้าทุกคนได้รับรู้ถึงสิ่งที่พวกเราอ่ะ ที่พวกเราอ่าไหมได้รับแล้ว ที่พวกเราลงทุนไปอ่ะ มันสูงมากจริงๆครับ ขอให้ทุกคน support กันนะครับ อย่างตอนเนี้ยด้วยอ่าสมมุติว่าค่าลิขสิทธิ์เอ่ยอันนี้ต้องพูดกันก่อนนะค่าลิขสิทธิ์เอ่ยสองแสนกว่าแล้วอะค่าลิขสิทธิ์เพลงที่ที่พวกเราได้นำมาทำการแสดงกันอะก็สอง up แล้วนะครับผม แล้วก็ไหนจะเป็นรูปแบบการแสดงบนเวทีลิเก ปีนี้ลงจอลงลงจอ แอล อี ดี ด้วยเพื่อความสวยงามความสมจริงของฉากการแสดง เนื้อเรื่องอุปกรณ์ในการแสดงโชว์ใหม่ทุกอย่างคือลงทุนสูงมาก เพราะฉะนั้นการันตีถึงความคุ้มสำหรับเงินราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทของทุกคนที่ทุกคนซื้อ ผมขอการันตีว่าคุ้มและคุ้มอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ซื้อนะครับ ปีนี้ขอให้ยอดทะลุหมื่นกว่า ขอให้ยอดทะลุหมื่นกว่านะครับ ขอให้ยอดทะลุหมื่นกว่า เพราะถ้ายอดทะลุหมื่นกว่า ปีหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ ขอให้ทะลุหมื่นกว่านะครับ